สวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับ ล่าสุดตอนนี้ ว้าว หนุ่มดูไบเรามาถึงแล้วนะฮะถึงโคกหนองนาแล้วนะฮะ
ใครคือหนุ่มดูไบ
หนุ่มดูไบหนุ่มไปดู
ไปดูเร็ว ใครคือหนุ่มดูไบ
นู่นไง อาบน้ำอาบท่ามาแล้วจะเล่นน้ำแล้ว ว้าวนู่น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 ใส่หางดอกแดกดอกแดกโอ้โห เขาเป็นหนุ่มดูไบ โอ้โหไม่อยู่นาอยู่3-4 วันหนุ่มดูไบมาแล้ว โอ้ นะ ตอนนี้หนุ่มดูไบกำลังสำรวจพื้นที่ครับ FC ครับเดี๋ยวเราไปดูว่าหนุ่มดูไบไปไหนกัน นะนู่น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 ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โอ้โห นะ อู้ หนุ่มดูไบกับพ้องเพื่อน อ้าวไปไหนละ นี่ลุงจิมก็มาแล้ว FC โอ้ อ้าวอ้าว อ้าวตัวอะไรนะ โอ้โห ไปนู่นแล้วครับ FC ครับ ท่องทะเลโลกกว้าง ไป นิกกี้หาอะไรนอนะฮะ FC ไปนู่นแล้วนะครับหนุ่มดูไบ หลังจากที่ กลับบ้านนะฮะไปกับน้องโอ้เนาะ ตอนนี้หนุ่มดูไบมาแล้วนะครับนู่นนะ สะอาดสะอ้านมากเลยเพิ่งอาบน้ำมา พร้อมผ้าที่ผูกที่คอด้วยนะครับ ลุงจิมก็ อัปเดตให้กับ FC เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะ FC นะ ตรงนี้ ปล่อยหนุ่มดูไบเขาเล่นกันไปก่อน ให้จะเข้าคลองแล้วฮะ โอ้โห ตรงนี้ข้าวใกล้สุกแล้วนะ เหลือตรงกลางนะครับ บรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับ FC ทุกท่าน ท้องฟ้า ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ วันนี้ พอฟื้นก็ยังไม่กลับมานะครับไปธุระที่สกลนครนะยังไม่กลับมา ก็ ทีมมัดข้าวนะครับ ข้าวกันเสร็จหรือยัง ยังเนาะ ตรงนี้ยังแปลงนี้ยังไม่ได้มัดนะครับ แปลงนี้ยังไม่มัด แปลงนี้น่าจะเสร็จแล้ว มัดข้าวได้2แปลงแล้วนะครับ บรรยากาศยามเย็นที่โคกหนองนาลุงพลนะฮะ ไปกันต่อเลยครับนะฮะตอนนี้คุณก็อยู่กับอดิศรแฟมิลี่นะฮะ FC ครับ ไปหาตะเวน ทำคลิปให้กับ FC ทางบ้านได้ชมกันนะฮะ ก็วันนี้ คุณลุงกับคุณป้าก็หลังจากส่งทนายเนาะก็ไปทำธุระส่วนตัวนะครับ ทำธุระส่วนตัว พา FC มาชมบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ช่วงนี้แดดแรงครับ หน้านี่ดำนะฮะ เตรียมแล้วนะครับช่วงนี้ <laughs> กันแดดก็เอาไม่อยู่ครับนะ ครีมทาผิวนะฮะ ครีมกันแดดนี่เอาไม่อยู่เลยร้อนมากครับร้อนระอุเลย วันนี้ก็เห็นว่ามีวัสดุมาส่งเนาะ มีวัสดุมาส่ง นะครับ ที่บ้านน็อกดาวน์นะครับ เก็บบรรยากาศช่วงเย็นมาฝาก FC ทางบ้านนะ ทีมช่างทำห้องน้ำก็ น่าจะกลับแล้วเนาะ ทีมช่างนะครับไม่ได้ยินเสียงเพลงแล้ว นี่ก็5 โมงกว่าแล้วนะครับ ก็บรรยากาศช่วงยามเย็นนะ FC ทางบ้าน นะ ก็เป็นช่วงเลิกงานของใครหลายๆคนนะฮะที่ทำงานนะครับเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงานนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทุกท่านนะครับที่ทำงานด้วยความมานะอุตสาหะนะครับ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศช่วงเย็นมาฝาก FC ทางบ้านนะครับ นะก็บรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับ FC ทุกท่านนะ ก็ทีมช่างของบ้านองค์ปู่ก็ยังทำงานยังไม่หยุดเลยนะครับ ก็ ช่วงเย็นก็เร่งงานกันเต็มที่นะครับเพื่อให้ งานออกมา ดีที่สุดนะครับ ก็ เป็นช่างมีฝีมือนะครับ ส่วนพี่หนึ่งพี่เมย์ก็เห็นจัดของอยู่ภายในบ้านนะครับ จัดของจัด เก็บของกันนะครับนะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆท่านนะครับนะในช่วงยามเย็น นะครับ ได้อาบน้ำได้พักผ่อนนอนหลับแล้วก็กินอาหารที่มีอร่อยเนาะนะ พักผ่อนนะฮะเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของใครหลายๆคนนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งซึ่งเวลาจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าขนาดไหนนะครับพอกลับ ถึงที่พักนะครับทำความสะอาดห้องพักนะครับแล้วก็ได้อาบน้ำนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่เนี่ยก็จะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีนะครับไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าขนาดไหนนะครับได้กลับห้องได้กลับบ้านอาบน้ำนี่ก็รู้สึกมีแรงขึ้นมาทันทีนะครับ อาจจะเป็นความสดชื่นของน้ำที่ช่วยชำระล้างความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าให้เราได้มีกำลัง ในการทำงานเพื่อที่จะ สู้ต่อไปนะครับนะ ทุกคนก็ ต้องทำงานนะครับนะแตกต่างกันนะครับตามสาขาอาชีพที่แตกต่างกันแต่ว่า ตราบใดที่เราทำงานบนความซื่อสัตย์สุจริตนะครับเนาะ ไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนเพื่อนมนุษย์นะครับสิ่งดีๆก็จะตามมานะครับนะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันเนาะก็ ฝากผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับฝากครีม TP Skin นะฮะเซรั่มเจลอาบน้ำซีบัตทอนพัทเบต้าคูแคนเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะครับ TP Coffee TP Gogo นะครับ 092 794 7526 หรือ @TP Skin Official นะครับ นะพอประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ